สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองอีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันนะครับสำหรับเรื่องแรกของคลิปนี้ครับเป็นในเรื่องของอังเดร โอนาน่าครับที่มีอาการบาดเจ็บในเกมทีมชาตินะครับก็มีสื่อจากฝั่งชาติของทางโอนาน่าเนี่ยนะครับก็ได้มีการรายงานออกมานะครับว่าทางอังเดร โอนาน่าเนี่ยหลังจากนี้ครับจะมีการเข้ารับการสแกนอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาว่ามีความร้ายแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับเจ็บหนักหรือว่าไม่หนักอย่างไรนะครับแล้วก็ต้องเช็คดูว่าต้องใช้เวลาพักฟื้นเนี่ยประมาณกี่สัปดาห์กี่วันหรืออาจจะเป็นเดือนก็ต้องรอติดตามกันนะครับซึ่งถ้าเกิดบาดเจ็บหนักโอกาสเนี่ยก็จะเป็นของอัลไทบายินเดียนะครับผู้รักษาประตูมือ2ที่แมนยูเนี่ยเซ็นเงินเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็โอเคข้อมูลตามนี้รอการ confirm อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนกระแสข่าวที่มีการเล่นข่าว gossip ออกมาจากสื่อของฝั่งสเปนนะครับมีการระบุออกมากับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสกลับมาล่าตัวอองตวนกรีซมันน์อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือแมนยูมีโอกาสเซ็นสัญญาแนวรุกมากประสบการณ์รายนี้นะครับถ้าเกิดเราจำกันได้ดีครับกรีซมันน์เนี่ยเคยมีข่าวกับแมนยูเมื่อหลายปีก่อนนะครับแล้วก็ข่าวร้อนแรงมากแมนยูเอาจริงเอาจังนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยดีลดังกล่าวเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ในตอนนี้ครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับกรีซมันน์เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแบบต่อเนื่องนะในช่วงฤดูกาลนี้เข้าวัย 32 ปีนะครับกดไปแล้ว 12 ประตูแล้วก็ 1 แอสซิสต์จากการลงเล่น 16 เกมทุกรายการรวมกันให้กับทางแอตมาดริดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางเดียโกซิโมนี่ก็ไม่อยากปล่อยแข้งรายนี้ออกจากทีมหรอกนะฮะแต่ว่านักเตะรายนี้เนี่ยมีเงื่อนไขเรื่องของการปล่อยตัวซึ่งเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยมันก็เป็นเงื่อนไขที่สามารถย้ายทีมได้ในราคาที่ไม่แรงเกินไปนะครับเป็นราคาแบบสุดถูกแล้วกันนะครับทีนี้มันก็เลยเป็นการเปิดโอกาสนะครับให้กรีซมันน์เนี่ยสามารถย้ายทีมได้ในช่วงตลาดรอบหน้านะครับซึ่งถ้าเกิดนักเตะต้องการด้วยเนี่ยชัดเจนนะครับว่าปลายทางเนี่ยก็น่าจะเป็นทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่นักเตะมักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมในลีกอังกฤษเป็นประจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่เคยมีข่าวมานานหลายปีแล้วนะครับแล้วก็เว้นช่วงไปแล้วก็อาจจะมีการกลับมาล่าตัวกรีซมันน์อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยกำลังมองหาตัวเลือกเกี่ยวกับแนวรุกเข้ามาเพิ่มเติมนะครับตอนนี้แมนยูมีปัญหาเกี่ยวกับแนวรุกที่ ขาดการจบสกอร์แบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็เกมรุกที่ไม่ได้ดูอันตรายอะไรนะฮะในช่วงซีซั่นนี้นะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่ามันมีโอกาสที่แมนยูเนี่ยจะมีการเซ็นกรีซมันน์เข้ามาร่วมทีมว่ากันว่าตัวแทนของฝั่งแมนยูเนี่ยได้มีการเดินทางไปที่ประเทศสเปนแล้วนะครับเพื่อนัดพบเจอกับตัวแทนของนักเตะรายนี้แล้วก็พยายามโน้มน้าวให้นักเตะรายนี้ย้ายมาร่วมทีมแมนยูให้ได้นะครับคือมันจะประจวบเหมาะกับกระแสข่าวที่แมนยูมีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นจากสื่อของอังกฤษที่มีการเล่นข่าวที่เป็นสื่อดังๆเนี่ยเล่นข่าวกันออกมาว่าแมนยูต้องการศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาช่วยงานมาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมหมุนเวียนกับในรายของฮอยลุนนะครับเพราะว่าจะไปคาดหวังมาร์เซียลก็แน่นอนครับว่าคาดหวังไม่ได้นะครับแรดฟอร์ดก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดนะครับเล่นได้แต่ว่าไม่ถนัดนะฮะรวมไปถึงศูนย์หน้าดังกล่าวเนี่ยนะฮะก็เป็นศูนย์หน้าที่มีประสบการณ์นะครับไม่ต้องมาแล้วเนี่ยยืนระยะอีกหลายปีก็ได้เป็นศูนย์หน้าแบบระยะสั้นก็ได้มีประสบการณ์อยู่แล้วพร้อมใช้งานซึ่งกรีซมันน์เนี่ยตอบโจทย์เลยในจุดๆนี้นะครับเป็นกองหน้าที่พร้อมใช้งานมีประสบการณ์ระดับสูงมานานหลายปีนะครับอายุเยอะแล้วแล้วก็เป็นศูนย์หน้าแบบระยะสั้นนะครับคือไม่ได้แบบคาดหวังว่าซื้อมาต้องใช้แบบ 5-10 ปีเหมือนกับฮอยรุนนะครับเอามาประคองฮอยรุนไปก่อนเอามาหมุนเวียนกับฮอยรุนไปก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดมีโอกาสกรีซมันน์ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เชียร์นะเพราะว่าผมชอบกรีซมันน์เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับแต่โอเคตอนนี้ตามกระแสข่าว gossip จากลีกสเปนเนี่ยนะฮะจากฝั่งของลีกสเปนเนี่ยหรือว่าสื่อสเปนเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องยากมากนะครับที่การย้ายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าก็เอามาให้รับฟังกันแล้วกันเพราะว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่แมนยูจะซื้อแนวรุกรายใหม่นะครับแถมทั้งก็ต้องมีการมองหาตัวแทนของเจดอนซานโชที่มีโอกาสย้ายทีมสูงในช่วงตลาดกลางซีซั่นด้วยนะครับส่วนมุมมองของเจอร์เมนจีนัสนะครับอดีตกองกลางของทางสเปอร์ก็ได้ออกมาคอมเมนต์ว่าเอริก เทนฮากเนี่ยไม่ใช่คนที่เหมาะสมในการคุมทัพสโมสร Manchester United แล้วก็มองว่าเวลาของเอริก เทนฮากเนี่ยใกล้ที่จะหมดลงแล้วนะครับจีนัสบอกว่าผมเนี่ยไม่เห็นนักเตะสู้เพื่อเทนฮากนะผมเห็นแต่นักเตะที่ไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยต้องทำอะไรแล้วก็ต้องทำอย่างไรไม่มีการทำงานร่วมกันเลยนะครับผมคิดว่าเทนฮากเนี่ยไม่ดีพอสำหรับสโมสรแมนยูผมไม่เคยเห็นสไตล์บริหารของเขาที่ชัดเจนแล้วก็ทำให้ผมคิดว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนที่เหมาะสมในการพาทีมเนี่ยไปในทิศทางที่ถูกต้องซึ่งผมเนี่ยก็ไม่เห็นว่าแผนของเขาเนี่ยมาจากนักเตะที่เขาซื้อมาร่วมทีมเช่นเดียวกันด้วยซึ่งมันก็เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับนักเตะทุกคนที่เทนฮากซื้อกันเข้ามาเนี่ยเราอาจจะมองได้ว่ามันเป็นคนที่น่าจะตอบโจทย์สำหรับสโมสรแมนยูแต่ว่าตอนนี้มันมีนักเตะหลายๆคนที่ เราเนี่ยได้เห็นกันแล้วก็ผลงานมันไม่อยู่ในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวที่เจเมนเจนัสเนี่ยวิเคราะห์กันออกมาว่าเทนฮากเนี่ยไม่เหมาะสมสำหรับสโมสรแมนยูเนี่ยจริงๆแล้วการที่จะให้ปลดเอริกเทนฮากเลยเนี่ยมันยังดูเร็วเกินไปนะในทางกลับกันเนี่ยสื่ออังกฤษเขาก็ยังมีการให้ข้อมูลแบบสวนทางออกมาเหมือนกันว่าจริงๆการทำงานของเอริกเทนฮากเนี่ยมันก็มีอุปสรรคมากมายนะครับแล้วก็ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่โอเคผลงานอาจจะไม่ได้ดีแต่ไม่ควรปลดเอริกเทนฮากในช่วงกลางซีซั่นแบบนี้นะครับหนึ่งเลยครับตอนนี้แมนยูอยู่ในช่วงการเทคโอเวอร์นะครับหรือว่าการซื้อหุ้น 25% แล้วกันนะครับเข้าใจตามนี้นะฮะไม่ใช่การเทคโอเวอร์เนาะเป็นการซื้อหุ้นของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับซึ่งเซอร์จิมเนี่ยกำลังที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบอร์ดหลังบ้านใหม่นะครับอาโนออกไปแล้วแล้วก็เชื่อกันได้ว่าบทบาทเบื้องหลังเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลังบ้านไปแล้วทีนี้จะมาเปลี่ยนแปลงเบื้องหน้าไปพร้อมกันเนี่ยมันอาจจะทำให้ทีมเนี่ยแย่ลงกว่าเก่าก็ได้เหมือนกันนะครับคือเข้าใจง่ายกันตามนี้ครับว่าถ้าเกิดเซอร์จิมเข้ามาแล้วสมมุติว่าเปลี่ยนทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าภายในครั้งเดียวเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่วันเนี่ยมันอาจจะทำให้ทีมเนี่ยแกว่งก็ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในช่วงเนี้ยเชื่อกันได้ว่าเบื้องต้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่เบื้องหลังไปก่อนส่วนเบื้องหน้าเนี่ยก็คอยดูผลงานกันหลังจากจบซีซั่นอะไรประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องดีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมในตอนนี้นะฮะถ้าเกิดเปลี่ยนพร้อมกันในตอนนี้ทีเดียวเนี่ยสุ่มเสี่ยงมากครับที่มันจะแย่กว่าเดิมเลยด้วยซ้ำนะครับนี่คือเรื่องแรกที่มองกันได้ว่าถ้าเกิดจะปลดมันยังไม่ถึงเวลานะครับแล้วก็เรื่องที่2ครับจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งนี้มันก็เป็นปัญหาสำหรับการทำทีมของเทนฮากเหมือนกันก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บของทางนักเตะที่เราทราบกันนะครับล่าสุดก็มีราซูฮอยรุนเอริกเซนก่อนเบรกทีมชาติแล้วก็มีโอนาน่าที่โดนเปลี่ยนตัวมาคารัตฟอร์ดที่มีอาการบาดเจ็บถึงแม้ว่าจับไม่หนักแต่ถ้าเกิดตรวจออกมาแล้วก็มันมีการพลาดการลงสนามอีกเนี่ยนะฮะมันก็ยิ่งแต่แย่ลงไปใหญ่นะครับทีนี้เรื่องของอาการบาดเจ็บมันก็สื่อได้ว่ามันก็ทำให้เอริกเทนฮากเนี่ยไม่สามารถจัดทีมชุดที่ดีที่สุดแข็งแกร่งที่สุดของแมนยูได้นะครับคือมันมีแต่นักเตะที่กลับมาลงเล่นได้แบบไม่พร้อมกันนะครับตัวจริงคนนั้นกลับมาตัวจริงอีกคนก็ได้รับบาดเจ็บพอตัวจริงที่ได้รับบาดเจ็บกลับมาตัวจริงที่ยืนขาประจำก็เจ็บวนกันไปอยู่แบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ต้อง rotation แล้วก็ต้องใช้แบบพวกบรรดาดาวรุ่งนั่นแหละนะฮะที่ใช้งานปนๆกับตัวจริงไปก่อนทำให้แมนยูยังหาชุดผู้เล่นตัวเก่งที่เทนฮากพร้อมใช้งานทั้งหมดเนี่ยไม่ได้นะครับแล้วมันก็มีผลกระทบด้านลบเกี่ยวกับผลงานไปด้วยนะครับแล้วมันก็โยงไปที่การสุ่มเสี่ยงที่เทนฮากเนี่ยอาจจะโดนปลดก็ได้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับจะไปโทษแต่เทนฮากอย่างเดียวไม่ได้นะครับคือ เรื่องของระบบเนี่ยเทนฮากก็ต้องโดนไปเต็มๆนั่นแหละนะครับเรื่องของแผนการนำทีมระบบการนำทีมการจัดตัวอะไรต่างๆนะครับแต่อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คืออยู่ที่ผลงานของนักเตะในสนามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกองหลังกองกลางหรือว่าตัวรุกที่ยังทำกันได้ไม่ดีโดยเฉพาะแนวรุกที่ในแต่ละเกมแมนยูควรที่จะปิดเกมได้ควรที่จะยิงคู่แข่งได้แต่ว่าเกมรุกของแมนยูก็ขาดความเฉียบคมขาดความต่อเนื่องไม่ละเอียดมากพอทำให้ในหลายๆเกมก็ยิงประตูคู่แข่งได้น้อยพอยิงประตูคู่แข่งได้น้อยก็มีโอกาสโดนแซงขึ้นนำนะครับรวมไปถึงมันก็ทำให้แมนยูเนี่ยไม่สามารถชนะคู่แข่งแบบต่อเนื่องได้เกมรับก็มักที่จะสร้างปัญหาอยู่เป็นประจำนะครับมันก็เลยเป็นการสื่อแล้วแหละว่าจะไปโทษแต่เทนฮากอย่างเดียวก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับในจุดๆนี้สำหรับประเด็นที่3นะครับนี่แหละครับคือ3เหตุผลที่อาจจะมองกันได้ว่าการปลดเอริกเทนฮากในช่วงนี้โอเคเข้าใจเรื่องของอารมณ์แฟนผีส่วนใหญ่ที่อยากให้ปลดครับแต่ว่าปลดตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องดีครับเพราะมันเป็นช่วงกลางซีซั่นต้องทนไปก่อนนะครับถ้าอยากปลดจริงๆต้องทนไปก่อนแล้วก็ปลดตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปดึงใครเข้ามาทดแทนอีกนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนื่องจากว่าตอนนี้กุนซือคนที่แฟนผีต้องการเนี่ยนะครับเขาก็มีงานหมดแล้วนะครับแล้วก็บางรายก็มองได้ว่าไม่น่าจะรับงานกับทางแมนยูเหมือนกันนะครับโอเคข้อมูลของเทนฮากประมาณนี้ครับที่เอามาให้รับฟังตามมุมมองของเจเมนเจอร์นัสแล้วก็มุมมองจากสื่ออังกฤษนะครับเกี่ยวกับอนาคตของเทนฮากแล้วกันเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับส่วนในเรื่องของพอลมิเชลนะครับการทำงานของพอลมิเชลนะครับก็ผมไปเจอบทสัมภาษณ์ของอดีตแมวมองของทางเซาท์แฮมป์ตันคนที่เคยร่วมงานกับพอลมิเชลนี่แหละซึ่งคนคนนี้เขาบอกว่าที่เซาท์แฮมป์ตันแล้วก็สเปอร์คือการทำงานของพอลมิเชลเนี่ยไม่ได้มีเพียงแต่การสรรหานักเตะหรือว่าการบริหารทีมภายนอกเท่านั้นก็คือการมองหานักเตะเท่านั้นครับแต่พอลมิเชลเนี่ยยังมีการสร้างเรื่องของภายในด้วยนะครับอย่างเช่นชุด Academy นะครับการวางโครงสร้างต่างๆตั้งแต่ชุดเยาวชนมองหานักเตะชุดเยาวชนที่สามารถก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้นะครับพอลมิเชลก็ทำเรื่องของการบริหารภายในด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าจะมีการสเกลการมองหานักเตะรายใหม่นอกเหนือจากในทีมเข้ามาอย่างเดียวนะครับภายในสโมสรก็มีการผลักดันนักเตะที่มีอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเปิดโอกาสให้กับพวกแบบดาวรุ่งขึ้นมาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับพอลมิเชลเป็นคนที่เก่งมากๆนะครับมีความเข้าใจในหลายด้านนะฮะทั้งโปรเจกต์ที่ทีมต้องการเป้าหมายที่ต้องการบรรลุนะครับในแต่ละซีซั่นวิสัยทัศน์ปรัชญา DNA คือทุกๆอย่างพอลมิเชลตอบได้หมดแล้วก็สามารถจัดการให้กับทีมเหล่านั้นได้ทั้งหมดเลยนะครับพอมันมีการควบคุมโดยที่พอลมิเชลเนี่ยมีอำนาจในการวางโครงสร้างนั่นเองนะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่แมนยูเราต้องการเนาะคนที่มาสร้างเรื่องของ DNA สร้างเรื่องของโครงสร้างที่มันชัดเจนปรัชญาที่มันชัดเจนนะครับเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ป๋าวางมือไปเนี่ยโครงสร้างอะไรต่างๆของทางแมนยูเนี่ยมัน ไม่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับคือมันสเปะสปะไปหมดนะฮะแล้วก็มาที่เอริก เทนฮากมันก็ยังแบบไม่ชัดเจนอีกเพราะฉะนั้นพอมิเชลเนี่ยจะเก่งในเรื่องของการบริหารวางโครงสร้างด้วยก็การได้พอมิเชลเข้ามาเนี่ยมันอาจจะทำให้ทีมแมนยูเนี่ยมีจุดเด่นในจุดๆนี้ด้วยแล้วก็เราอาจจะหาคำตอบในเรื่องของปรัชญาเฉพาะตัวของสโมสรก็ได้เหมือนกันหลังจากนี้นะครับคือมุมมองดังกล่าวเนี่ยมันก็เป็นมุมมองในเชิงแบบบทวิเคราะห์แล้วก็เป็นอดีตแมวมองที่เคยร่วมงานกับพอมิเชลเนี่ยเขาคอมเมนต์ออกมานะซึ่งถ้าเกิดมารับงานแมนยูจริงๆเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบหรอกนะฮะว่าจะอยู่ในทิศทางแบบไหนนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นครับคนที่เคยคอมเมนต์ถึงพอมิเชลก็คือโปเชติโน่ครับซึ่งพอมิเชลกับพอร์ตเนี่ยมีความสนิทสนมกันมากร่วมงานกันมานะครับกับทั้งเซาแธมป์ตันแล้วก็ท็อตแนมสเปอร์นี่แหละตอนที่พอมิเชลออกจากสเปอร์เนี่ยพอร์ตเนี่ยรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากครับเกี่ยวกับการตัดสินใจดังกล่าวที่พอมิเชลเนี่ยมีการอำลาทีมไปนะครับคือความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมัน 100% นะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำงานร่วมกันได้แบบลงตัวการที่พอร์ตเนี่ยไม่มีพอมิเชลในช่วงในการทำงานเนี่ยมันก็เหมือนกับขาดมือดีไปคนแบบรู้ใจไปอะไรประมาณนั้นครับทำให้พอร์ตเนี่ยก็รู้สึกเสียใจแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ออกมาจากสื่อเลยนะว่าเขายอมรับเลยครับว่าการขาดพอมิเชลเนี่ยมันก็มีส่วนเหมือนกันแล้วก็การทำงานมันก็มีส่วนทางด้านลบเหมือนกันนะครับทีนี้ครับอีกเรื่องหนึ่งที่มันโยงไปในส่วนของนักเตะที่พอมิเชลดึงเข้ามาแล้วก็โยงไปที่ตำแหน่งแบ็คขวาที่แมนยูเนี่ยก็ไม่ได้แบบปิดโอกาสการมองหาแบ็คขวารายใหม่อยู่นะครับซึ่งพอมิเชลเนี่ยได้มีการดึงแวนเดอร์สันนะครับซึ่งแวนเดอร์สันเนี่ยเป็นนักเตะของโมนาโกนะฮะแล้วก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอยู่บ่อยครั้งในแต่ละตลาดซื้อขายนะครับพอมิเชลเนี่ยเขาเคยมีการกล่าวถึงแวนเดอร์สันแบ็ครายนี้ออกมานะครับว่าแวนเดอร์สันเนี่ยเป็นผู้เล่นแบบแบ็คขวายุคใหม่เลยนะครับแล้วก็มีเรื่องของเกมรุกที่จัดจ้านเป็นแบ็คขวาที่ชอบเล่นเกมรุกนะครับมีประสบการณ์การแข่งขันที่ยอดเยี่ยมในระดับอาชีพมากกว่า50เกมในลีกบราซิลนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ได้รับความสนใจแล้วก็มีความต้องการเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นอย่างมากแล้วก็ในลีกอิตาลีด้วยนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพอมิเชลกล่าวว่าเด็กคนนี้นะครับจะเป็นนักเตะที่มีอนาคตที่ดีแล้วก็ไปได้ไกลนะฮะในฐานะนักเตะทีมชาติบราซิลแล้วก็ในฐานะนักเตะภายในสโมสรนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีศักยภาพที่ดีในอนาคตนะครับเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อยใช้เวลาเรื่องการพัฒนาหน่อยนะครับซึ่งในตอนนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าพอมิเชลเนี่ยมองถูกนะที่มีการคอมเมนต์แบบนั้นแล้วก็ดึงแวนเดอร์สันเนี่ยเข้ามาร่วมทีมโมนาโกนะครับซึ่งตอนนี้ผลงานของเด็กคนนี้อยู่ในช่วงที่แบบขาขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมาแบบเรื่อยๆนะครับตอนนี้ราคาของแวนเดอร์สันเนี่ยซื้อมาประมาณไม่เกิน10ล้านปอนด์นะแต่ว่าถ้าเกิดขายจริงๆเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ50ล้านปอนด์ได้นะครับก็ถือว่าแพงมากๆนะครับเป็นผลผลิตหรือว่าเป็น การมองเห็นของทางพอลมิเชลอีกจุดหนึ่งหรือว่านักเตะอีกรายหนึ่งที่ยกเครดิตให้กับทางพอลมิเชลแล้วกันนะครับซึ่งถ้าเกิดโยงมาที่แมนยูเนี่ยนะครับมันยังพอมีโอกาสซื้อแบ็คขวาไหมมันก็พอมีครับไม่ใช่ว่าจะปิดโอกาสสักทีเดียวอย่างที่บอกกันไปนะฮะเพราะว่าวันบิซาก้าถึงแม้ว่าช่วงหลังจะทำได้ดีแต่เราก็ทราบกันดีนะครับว่าจุดเด่นทางด้านใดทางด้านหนึ่งอย่างเช่นเกมรุกของวันบิซาก้าก็ยังแบบไม่ perfect เท่าไหร่นะครับดาโลก็ยืนระยะในแต่ละเกมแล้วก็เรียกฟอร์มเก่งในแต่ละเกมเนี่ยมันก็เหมือนกับกล่องสุ่มนะฮะบางเกมทำได้ดีบางเกมเนี่ยก็ยังต้องปรับปรุงกันอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันยังมีช่องว่างในการมองหาแบ็คขวารายใหม่อยู่นะครับก็ถ้าเกิดแมนยูที่มีพอลมิเชลนะถ้าเกิดพอลมิเชลเข้ามารับงานเนี่ยแล้วก็มีการแนะนำแวนเดอร์สันเข้ามาร่วมทีมแมนยูเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกเลยนะครับเพราะว่าพอลมิเชลเนี่ยก็ชอบเด็กคนนี้เป็นอย่างมากด้วยนะครับแล้วก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับการทำงานของเอริกเทนฮากด้วยที่ชอบแบ็คที่เติมเกมรุกได้ดีแล้วก็มีเรื่องของความหลากหลายในพื้นที่แบ็คขวาหรือว่าแบ็คทั้งสองข้างนั่นเองนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ